ล้างหน้า สวัสดียามเช้าค่ะ ดูค่ะ รู้งานแล้ว ได้ออกอยู่ ได้แม่จ๋าล้าง ให้พ่อล้างตาให้แม่ก่อน หนูเสร็จแล้ว แม่จ๋าล้างตาให้หล่าละ มีแพนด้า มีแพนด้าน้อย นั่น ได้ออกอยู่ดอก อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ เช็ดตาให้ล่ะ เช็ดตา
โอ้ย
ทะเลาะกันกับพ่อ นวดครึ่งๆ เลย เอาอันตรงอันออกให้หล่าแน่ อย่าแกล้งพ่อจ๋า
น้อย เฮ้ย อ่ะ อ่ะ เออ นี่ อ๊บ
จับไปเลยพ่อ
เอาเลย เอาเลย
อย่าแกล้งพ่อลูก เช็ดตาให้แม่ใบเตยก่อน แม่สิได้หาย มาหวัดดีเอาหยังเขา <laughs> หวัดดีเอาหยังลูก
เดี๋ยว
แม่เลี้ยวหน่อยเด้อ แม่เลี้ยวหน่อยเด้อ ว่า
เออ เออ
หาดหมดเลย ไป เอาไปหาดหมด
อะไรตัวเนี่ย
หาดใส่โต หาดใส่ น้ำอุ่น น้ำอุ่นลูก น้ำอุ่น อาบน้ำอุ่น
เออ เฮ้ย
เฮ็ดให้สะอาดสะอ้าน ใบเตย
ว้าย หมอนี่
น้องวัวลูก <laughs> หาดเลย หาดเลย หนึ่ง จองจ้ำ ว้า เป็นไดล่ะบาดนี้ เป็นไดล่ะบาดนี้ ดึงออก ดึงลวดออก เอา พ่อออกกำลังกายนำแน่ วิ่งสามเทื่อพ่อ ออกกำลังกายสามเทื่อก่อน ไป สองพ่อลูก ไป นั่น นั่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่ากวน กินนะ
น่าอยากหยอก เดี๋ยวพ่อพาออกไปข้างนอกลูกวันนี้
เดี๋ยว
หนูฟ้องแม่จ๋านะ ไป เดี๋ยวสิได้พาออกไปข้างนอกจ้ะ ดีใจ หือ ดีใจ หือ ดีใจ
เฮ้ย
ดีใจสิได้ออกแล้ว เออ ดีใจ
เฮ้ย
พ่อไปแก้แม่จ๋าก่อน ให้พ่อไปแก้แม่จ๋าก่อน
เอาไป
เอาออกเองเลยซะ คันง่ายปานนั้นไป เอาออกเองเลยไป เอ๊ะ อย่าเล่น ไปหม่องใดพุ้นละ ตรงหญ้าพุ้นล่ะ พุ้น หม่องพ่อบอกพุ้น สิพาล่ามหม่องนี้ค่ะ หญ้าหลายๆ นี่ ไปทางไหน ฮะ
ย่างหนาเหรอ ปล่อยเลย ปล่อย อีกเป็นเดียวเลย ปล่อยขาโดดลงเลย
สิไปไสลูก
โอ้ย
บ่มีหญ้าให้เล็มดอก เขาตัดถิ่มหมดเลย พาออกกำลังกาย มื้อนี้หนูมาย่างออกกำลังกายคือเก่าค่ะ ไปย่าง ใบบัวถ่าแม่นำแน่ อีหล่าย่างไวหลาย แม่พรสิย่างบ่ทันเด้อค่ะนี่ ย่างนำแม่ต่อยๆ ไปเลยค่ะ หนูมากินหญ้านะคะ วันนี้หนูออกกำลังกายกับคุณพ่อ กับคุณแม่ใบเตยค่ะ หลุมนี่ก็พอได้อยู่นี่เด้อ เล็มหญ้าเด้อลูกเด้อ หนามไหมลูก หม่องนี้มีหนาม หม่องนี้มีหนามลูก หม่องนี้มีหนาม แม่ย่างนำบ่ทันหนูแล้วนี่ ไปเล็มหญ้าเด้อ หนามเด้อหน่อยเอ้ย ดูดีๆ ลูก พามาเล็มหญ้าลำก่อนค่ะ มื้อนี้กินหญ้าลำกัน เอาไปสู่เขา ใบบัวสนุกไหม
เขามาเมียหนาว
หนาม กลัวหนามเหมือนกัน หนูก็กลัวหนาม มีไมยราบนะคะ เป็นป่าไมยราบ เอาไปหมุนเขา มองเห็นแต่หลังหน่อยๆ น้อย มันเป็นไมยราบเลยลูก ดูเขาทำอะไร เออ เออ ไปหมุนหยังเขาเนาะเนี่ยเนาะ เมื่อยบ่นะลูกหล่ะ อีหล่าย่างไกลบ่มื้อนี้ ออกกำลังกายค่ะ ไอ้ของพาออกกำลังกาย พาแม่ใบเตยมาเล็มหญ้าเหมือนเดิมทุกทีนะคะเนาะ ฮักเจ้าของเด้อเตยเอ้ย ว่าไงลูก ว่าไงใบบัว ใบบัวว่าไงลูก ไปไหนน้องจะไปไหน ว่าไงลูก ไปทางไหนต่อ เล็มหญ้าลูกเล็มหญ้า หมุนไปยังนำเขา มาเล่นกับแม่จ๋าข้างนอกก็ได้มา เจ้าเบิ่งว่ะ มีหลุมมีบ่อบ่ล่ะลม อย่าไปไกลเด้อ ได้ออกถนนอีกละ มองบ่เห็นได้บัดนี้ อยู่แค่แถวนั้นนะลูกเด้อ มันสิไปป่า หมุนป่ามาเลยค่ะ โอ้ย หลากินหญ้า มองเห็นแต่งวงหน่อยๆ มองเห็นแต่งวงหน่อยๆ ค่ะ วันนี้ใบบัวมาผจญภัยนะคะ พาแม่ใบเตยมากินหญ้า ดงหญ้าเยอะมากค่ะ ว่างๆ ก็จะมาเดินกินหญ้ากันค่ะ ว่ายังไงคะ สนุกไหมลูก หนูชอบแบบนี้ไหม เอา เอา เอาหญ้าใส่ปาก หนูเอาหญ้าใส่ปาก เล็มหญ้าอีหล่า เล็มหญ้า ย่างไปแล้วก็ย่างมา เป็นหยังใบบัว ฮะ โอ้ย หญ้าใส่ปาก อู้ หล่าจะกินหญ้าคือแม่ ฮะ หล่าจะกินหญ้าคือแม่จ๋า ย่างนำเขาทันบ่นั่น มองเห็นแต่หลังไวๆ อยู่ หันมาอีกแล้ว ช้างป่าน้อยมาจากไหนวะ ไปหาแม่จ๋า ไปหาแม่จ๋า ไป ไป เดี๋ยวไปทันเขาเด้อ เดี๋ยวแม่จ๋าไปลัดทางพุ้นเด้อ มาแล้ว นี่ป่าไม้ยาลาบลูกหลาบ กินยาเป็นเครือยาแล้ว กินไม้ยาลาบลูก กินไม้ยาลาบเป็นเครือยาลูกหลา วันนี้ผจญภัยค่ะ หอบเอา หอบเอา นี่ให้เล็มไม้ยาลาบก่อนนี่ อีหล่ากินไม้ยาลาบเด้อ จะได้เป็นยา ระบายท้องดี อีหยังอะ <laughs> อยากเล่นกับแม่บุค่ะ แม่เบิ่ง ขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่มาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้ใบบัวมาเที่ยวทุ่งหญ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่ดูสภาพเลยนะคะ เล็มหญ้าก่อนลูก ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องใบเตยแฟมิลี่ให้ด้วยเด้อค่ะ ติดตามใบบัวให้หน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดียามเช้าๆ ทุกท่านค่ะ